จะเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินด้วยเคล็ดลับการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เอจะใช้เคล็ดลับไหนดี เคล็ดลับการเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินด้วยกระเป๋าสตางค์มีอยู่สามวันนะคะ วันแรกนั่นก็คือวันเกิดของเราค่ะ ถ้าเผอิญตรงกับวันเกิดนะคะ ก็เปลี่ยนในวันนั้น หรือจะถือวันที่เราเกิดอย่างเช่นวันจันทร์เปลี่ยนวันจันทร์ วันอังคารเปลี่ยนวันอังคารก็ได้นะคะ แล้ววันที่สองนะคะ อาจจะเปลี่ยนในวันขึ้นปีใหม่ วันตรุษจีน หรือไม่งั้นก็วันปีใหม่เมืองก็ได้นะคะถือเป็นวันเริ่มต้นวันใหม่ หรือไม่งั้นก็เป็นวันมหามงคลแห่งโชคลาภที่ชินแสหลายท่านแนะนำค่ะ ว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีที่สุดก็สามารถใช้วันนั้นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของเรา วันขึ้นปีใหม่ไทยจีน หรือไม่งั้นก็วันขึ้นปีใหม่ของชาวเหนือก็ได้ หรือไม่งั้นก็วันมหามงคลแห่งโชคลาภที่ชินแสแนะนำก็ถือว่ามงคลมากๆ เลือกเอานะคะ ว่าวันไหนสะดวกก็ใช้วันนั้นเป็นฤกษ์เปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน ด้วยกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่ง ซึ่งความลับนี้ก็เป็นความลับของศาสตร์ญี่ปุ่น และเป็นความลับของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเลือกค่ะ ชอบวันไหนเปลี่ยนวันนั้นเลยค่ะ